วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายแอคชั่น ไล่ล่า ห้ำหั่น มันทุกตอนที่ได้ฟัง จากผลงานปลายปากกาของสยุมภู ทศพล เพชฌฆาตใต้น้ำ รถปิกอัพกระบะยาวยี่ห้อมาสด้า มีตัวอักษรภาษาอังกฤษติดอยู่ข้างรถอ่านได้ใจความว่ากรัน Driving 2 เลี้ยวซ้ายจอดขวับที่ลานจอดหน้าตัวตึก2ชั้นค่อนข้างใหม่ พลางเบรกเอสจนล้อทั้งสี่ถูกลากคลูดไปกับถนนอีก2 เมตรกว่าๆจึงหยุดสนิทอยู่ห่างจากหน้าตึกไม่ถึงคืบ เล่นเอาวัยรุ่นอายุไม่เกิน16 ปีซึ่งนั่งทอดหุยอ่านหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กประเภทกำลังภายในอยู่บนเก้าอี้ผ้าใบหน้าร้านกระโจนหลบเข้าไปอยู่ในห้องอย่างขวัญเสียปากก็ร้องโวยวายออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน ทุกทีอะพี่การทุกที โอ้พี่การจอดรถแบบนี้ทุกทีถ้าเบรกแตกผมจะทำยังไงอ่ะ มึงก็เละสิวะไอ้แดง ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเจ้าของชื่อกลัน ตอบอย่างอารมณ์ดีพร้อมกับเปิดประตูรถออกมายืนที่พื้นด้วยสีหน้าแจ่มใส ผมเชื่อมือพี่กัน แต่ผมไม่เชื่อเบรกรถน่ะวัยรุ่นเจ้าของชื่อไอ้แดงบ่นพึมพำเขาก็เดินตรงเข้ามาขนอุปกรณ์เครื่องดำน้ำที่ปรากฏอยู่บนกระบะท้ายรถปิกอัพเข้าไปในร้านด้วยท่าทางฉุนๆเฮ้ยมีใครมาหาบ้างหรือเปล่าวะ กลันถามพลางทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้สายตาจ้องมองดูเครื่องประดาน้ำที่วางเรียงรายอยู่ในตู้แวบหนึ่ง มีพี่ก็อีแมมทรงโตเท่าลูกฟักที่เคยมาจ้างพี่ไปดำเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละมานั่งรอตั้งแต่เช้า ไม่เห็นพี่มาสักทีเลยกลับไปแล้วสงสัยจะติดใจพี่ละมั้ง ระวังนะพี่ขืนฟัดอีแมมใต้น้ำบ่อยๆพี่คงจะโดนฉมวกผัวมันเข้าสักวันหนึ่ง ไอ้แดง ย้าวลูกพี่ออกมาอย่างหน้าเป็น ไอ้ส้นเกือกมีใครทำกันใต้น้ำได้บ้างวะกูไม่บ้าถึงขนาดนั้นหรอกเว้ย กลั่นสะบดออกมาด่าอย่างดังๆนี่ก็พัทยาที่เขาลือกันแซดไปว่าพี่กันนั่นล่ออีแมมทรงโตใต้น้ำซะแล้วอ่ะ มันถึงได้หลงไหลขนาดนี้ผัวมาจ้างพี่ดำเกือบทุกวันเลย ไอ้แดงยังคงปากหมาต่อไปอีกเล่นเอาไอ้หนุ่มประดาน้ำฝีมือดีแห่งเมืองพัทยาถึงกับนิ่งอึ้งเหมือนกับจะยอมจำนนอยู่ในที เฮ้ยสงสัยลูกค้าจะมามั้ง ในขณะนั้นเองรถเบนซ์280สีขาวบลอนด์รุ่นใหม่เอี่ยมอ่องป้ายทะเบียนสีแดงก็แล่นเข้ามาจอดเอียสอยู่หน้าร้านทำให้กรันต้องผงกศีรษะขึ้นดูและหันไปพูดกับเด็กประจำร้านเหมือนกับจะให้ไปต้อนรับอยู่ในที อีหมวยพี่โอ้ยสวยบรรลัยเลยพี่ไอ้แดงครางออกมาด้วยความลืมตัวเมื่อประตูหน้ารถเบนซ์ด้านขวามือถูกเปิดพัวออกพร้อมกับหญิงสาวผิวขาวผ่องลักษณะเหมือนกับอีหมวยโมเดิร์นทั้งหลาย สะอิ่งกายลงมายืนอยู่ที่พื้น หน้าผากที่นูนเด่นออกมาผิดปกติกว่าผู้หญิงทั่วไปทำให้ไอ้หนุ่มนักประดาน้ำต้องชำเลืองมองลงไปที่เป้ากางเกงยีนขาสั้นเต๋อ ที่ผู้หญิงดังกล่าวนุ่งอยู่อย่างไม่ตั้งใจ และแล้วกรันก็ต้องกลืนน้ำลายลงคอเอื้อกใหญ่เมื่อเห็นเป้ากางเกงยีนตัวนั้นนูนเด่นออกมาเหมือนถูกยัดด้วยฟองน้ำก็มิปานมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ พอเห็นหญิงสาวหุ่นอีหมวยเดินย้ายเยื่องเข้ามาในร้านกลั่นพันน้ำลึกผู้ซึ่งเป็นเจ้าของผู้จัดการและบางคราวก็ทำหน้าที่เป็นภารโรงไปพร้อมเสร็จของกลั่นไดวิ่งซอฟ ก็ลุกขึ้นมาต้อนรับพร้อมกับเสนอตัวเองด้วยน้ำเสียงนอบน้อมคุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ ภาษาไทยชัดเปรียอย่างไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงหุ่นจีนทั้งตัวจะพูดได้ชัดขนาดนั้นกล่าวออกมาอย่างอ่อนหวาน ครับผม มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ กลั่นถามออกมา สายตาละจากนูนเนื้ออันมโหฬารพันลึกขึ้นมาชำเลืองดูก้อนเนื้อสองก้อนที่กระเพื่อมอยู่ในเสื้อยืดสีชมพูบางจ่อยนั้นแวบหนึ่ง ต้องร้อนวูบไปทั้งตัวเมื่อความรู้สึกบอกกับตัวเองว่าผู้หญิงหน้าตาเซ็กซี่อย่างร้ายกาจนั่นไม่ได้สวมยกทรงอยู่ข้างในอย่างแน่แน่ เสื้อยืดมันบางและแนบเนื้อจนกระทั่งมองเห็นติ่งเนื้อบนยอดสุดของก้อนเนื้อทั้งสองดันเนื้อผ้าออกมาเป็นรูปเป็นร่างมองเห็นอย่างถนัดถนีอยู่แค่เอื้อมนั้น ถ้าอย่างนั้นคุณก็คือมิสเตอร์กลันพันน้ำลึกใช่ไหมคะ หญิงสาวผู้นิยมการแต่งตัวสไตล์ no bra ย้อนถามออกมาด้วยความตื่นเต้น ครับผมไอ้หนุ่มประดาน้ำตอบพลางยิ้มทั้งใบหน้าและดวงตา ดิฉันได้รับการแนะนำจากกองถ่ายภาพยนตร์ให้มาหาคุณกันค่ะ หญิงสาวกล่าวต่อไปอีก ผู้อำนวยการสร้างแนะนำให้ดิฉันมาพบคุณ บอกว่าคุณเป็นนักประดาน้ำที่เก่งที่สุดในประเทศไทย หญิงจีนแปลกหน้ากล่าวชมกันขึ้นมาซึ่งหน้า แต่ผู้อำนวยการที่คุณบอกก็เป็นนักประดาน้ำมือดีนี่ครับ คุณ ประโยคสุดท้ายกลันพูดเหมือนกับว่าจะถามชื่อของผู้หญิงแปลกหน้าอยู่ในที ดิฉันโรสแมรี่หลินค่ะ สามีของดิฉันประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในการดำน้ำยังค้นหาศพไม่เจอ อดใจหายวูบไม่ได้เมื่อรู้ว่าหญิงหุ่นเซ็กซี่รูปร่างน่ากินมีสามีซะแล้ว แต่พอรู้ว่าสามีของโรสแมรี่หลินเสียชีวิตยังค้นหาศพไม่พบกลันก็ต้องย้อนถามออกมาด้วยความสับสนใจ ผมขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ผมอยากทราบระดับน้ำที่สามีคุณประสบอุบัติเหตุ ประโยคสุดท้ายกรันถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน ประมาณ200หรือ240ฟุตนี่แหละค่ะโรสแมรี่หลินตอบเสียงเบาหวิว240ฟุตอันตรายที่สุด ระยะลึกขนาดนี้ไม่มีใครกล้าดำลงไปหรอกครับ กรันพึมพำออกมาตามเหตุผลที่เป็นจริง แต่เขาว่าคุณกรันเคยดำน้ำขนาดนี้บ่อยๆ 20,000 บาทจะเป็นของคุณทันทีถ้าคุณสามารถงมศพสามีดิฉันขึ้นมาได้ โรสแมรี่หลินเสนอราคางมศพสามีขึ้นอีก ผมขอ 40,000 ขาดตัว กรันโพล่งออกไปอย่างไม่ต้องคิดโอเค 40,000 ก็ 40,000 นี่ค่ะมัดจำ 30% ของค่าจ้าง โรสแมรี่หลิน ตกลงราคาอย่างง่ายๆแล้วดึงธนบัตรออกมาวางมัดจำตามป้ายของร้านที่ตั้งแสดงเอาไว้บนโต๊ะทำงานนั้น แผนที่ของบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ในซองนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันใจร้อนอยากจะงมศพขึ้นมาเร็วๆพรุ่งนี้เช้าพบกันค่ะ ในขณะที่ยื่นซองเอกสารส่งให้กรัน โรสแมรี่หลินก็หมุนตัวเดินฉับๆออกไปขึ้นรถแล้วสตาร์ทเครื่องเลี้ยวขวับขึ้นถนน เครื่องยนต์ถูกเร่งดังสนั่นหายลับไปด้วยความเร็วสูง ไอ้แดงซึ่งตลอดเวลายืนอ้าปากหวอดูหุ่นอันบะจ่างของโรสแมรี่หลินอยู่ตลอดเวลาเดินตัวงอเข้าไปห้องน้ำเล่นเอากรันถึงกับหัวเราะกากออกมาดังๆ <laughs> เป็นยังไงวะถึงกับชักธงรบเลยนะมึงไอ้แดงโธ่ใครจะไปทนไหว อีเล่นไม่ใส่เสื้อชั้นในคนอะไรสวยเป็นบ้าเลย แม้จะเดินตัวงอเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ตามไอ้แดงก็ยังไม่ไหวที่จะตะโกนวิพากษ์วิจารณ์โรสแมรี่หลินออกมาดังๆ เที่ยงตรง พื้นทะเลมีคลื่นเล็กน้อยเรือจับปลาขนาด16วาระวาง200ตันวางเครื่อง Heavy Marine Engine ของญี่ปุ่นขนาด600แรงม้ายี่ห้อนิงิกาตา ซึ่งโรสแมรี่หลิน เช่ามาเป็นพิเศษก็ลอยลำอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของเกาะล้าน บนเรือนอกจากจะมีนายท้ายและลูกเรือ 2-3 คนแล้วกลั่นพันน้ำลึกและเจ้าแดงก็ยังได้ขนอุปกรณ์ในการดำน้ำเตรียมเอาไว้บนเรือพร้อมเสร็จ ไอ้แดงจ้องดูโรสแมรี่หลินซึ่งแต่งกายชุดอาบน้ำชุดทูพีซบิกินี่และยกทรงอันกระจิ๋วหริวปกปิดร่างกายอันพึงสงวนอยู่2ชิ้นอย่างชนิดไม่วางตาเล่นเอามือที่จัดอุปกรณ์ถึงกับหยิบผิดหยิบถูกจนถูกกลั่นเอ็ดตโรเอาหลายครั้ง เฮ้ยเฮ้ยรู้จักพอบ้างสิเว้ยไปเตรียมแจ็คสเตย์ให้เรียบร้อยเรือจะถึงที่หมายอยู่แล้ว กรันต์ออกคำสั่งด้วยเสียงฉุนๆไอ้แดงเดินลุกขึ้นไปที่หัวเรือแล้วดึงเชือกม้วนใหญ่ที่ขดกองอยู่กับพื้นออกมาวัดด้วยเทปพอได้ระยะ50ฟุตก็ทำเครื่องหมายด้วยการมัดด้วยเศษเชือกแล้วเดินกลับมาหิ้วถังออกซิเจนสำรอง3ถังไปผูกเอาไว้เพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับปรับสภาพร่างกายแก่ลูกพี่ที่อาจจะต้องลงไปอยู่ใต้น้ำนานเกินกำหนด บริเวณนี้หรือเปล่าครับที่สามีคุณประสบอุบัติเหตุกลันต์หันไปถามมิสโรสแมรี่ลินพร้อมกับดูแผนที่ในมืออีกครั้งเพื่อความมั่นใจ รู้สึกว่าจะใช่ค่ะ โรสแมรี่ตอบอย่างไม่แน่ใจเท่าใดนักหยุดเดินเครื่อง กลันต์หันไปตะโกนบอกนายท้ายเรือดังๆทิ้งสมอ เมื่อเครื่องยนต์ของเรือหาปลาถูกดับลงประดาน้ำหนุ่มแห่งเมืองพัทยาก็ตะโกนสั่งให้ทิ้งสมอทันที ในขณะที่ลูกเรือกำลังช่วยกันหมุนเครื่องกว้านสมอทิ้งน้ำอยู่นั้นกลันต์ก็เดินไปที่กองขดเชือกและอุ้มค้อนเหล็กรูปสามเหลี่ยมทรงกลวยน้ำหนักประมาณ28กิโลกรัมซึ่งติดอยู่กับปลายเชือกขึ้นมาเตรียมพร้อมเอาไว้ จนกระทั่งสมอเรือกระทบพื้นเขาจึงทิ้งแจ็คสเตย์ลงไปในน้ำทันที เชือกที่ผูกติดอยู่กับลูกเหล็กไหลจากหดลงไปในน้ำอย่างช้าๆและต่อจากนั้นกลันต์ก็ค่อยๆหย่อนถังออกซิเจน3ถังที่ผูกเอาไว้กับเชือกในระยะ50ฟุตตามลงไปอย่างระมัดระวัง230ฟุตพอดี กลันต์หันไปพูดกับโรสแมรี่ลินเมื่อรู้ระยะน้ำจากความลึกของน้ำจากเชือกสมอเรือตะกัวทวงไอ้แดง เมื่อเห็นลูกน้องมัวแต่ชำเลืองดูเนื้อหนังสีขาวเหมือนหยวกของสาวหุ่นบะจ่างนั่นเพลินอยู่กลันต์จึงตวาดออกไปดังๆเร่งเอาลูกน้องตัวแสบรีบลนลานเอาตะกั่วที่ใช้ถ่วงในขณะดำน้ำมายื่นส่งให้อย่างงกๆเงื่อนๆ กลันต์ยกถังออกซิเจนขึ้นพาดหลังและรวบเข็มขัดนิรภัยมารัดเอาไว้ต่อจากนั้นก็หยิบหน้ากากจุ่มลงไปในถังซึ่งลูกเรือได้ตักน้ำทะเลขึ้นมาใส่ให้ไว้จนเต็มปรี่ แกว่งหน้ากากกับน้ำทะเลจนเปียกพลางใช้นิ้วมือขัดอยู่ไปมาและยกขึ้นคาดเอาไว้ที่ดวงตา สวมตีนกบทั้งสองข้างพร้อมกับยัดท่อหายใจเข้าปาก พลางสูดลมเข้าปอดแรงๆ 2-3 ครั้งเพื่อตรวจดูการทำงานของออกซิเจนว่าจะมีติดขัดอยู่ตรงไหนบ้าง เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็ควานมือลงไปดึงเกวัดลมขึ้นมาดูเพื่อความรอบคอบอีกครั้ง 2,400 ปอนด์ตามลิมิตพอดิบพอดี หมุนเข็มนาฬิกาตั้งเวลาเอาไว้ต่อจากนั้นก็ขยับหน้ากากให้กระชับกับเบ้าตามืออีกข้างก็ไปดึงถังออกซิเจนให้อยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะกับแผ่นหลัง มือขวาเอื้อมไปรับปืนฉมวกจากมิสโรสแมรี่ลินมาถือเอาไว้แล้วเดินไปที่กาบเรือ พลางเตะเท้าซ้ายเหยียดตรงไปในอากาศ ขาขวางอเล็กน้อยร่างที่อยู่ในชุดมนุษย์กบกระโดดตูมสู่พื้นทะเลในบัดดล ก่อนที่ร่างจะกระทบผิวน้ำ ประสาทหูของกรันพันน้ำลึกก็ได้ยินเสียงโรสแมรี่กล่าวอวยพรเป็นภาษานักดำน้ำขึ้นมาแว่วๆ Have a good day กรันอดที่จะแปลกใจไม่ได้การที่โรสแมรี่ลินรู้จักคำอวยพรซึ่งเป็นภาษาของนักดำน้ำที่ใช้กันในวงการนักประดาน้ำทั่วโลกก็แสดงให้เห็นว่าสาวจีนหุ่นบ้าจ่างผู้นี้จะต้องรู้อะไรต่ออะไรในการดำน้ำไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ความเย็นวิ่งเข้าปะทะร่างกายที่อยู่ในเสื้อยางสีขาวคาดน้ำเงินของชุดมนุษย์กบอย่างรวดเร็ว กรัน วิ่งเข้าหาเชือกแล้วเริ่มดำลงอย่างช้าๆ แก้วหูลั่นเปรี้ยเมื่อเข็มวัดความลึกกระดิกไปที่ระดับ15ฟุตพอถึงระยะดังกล่าวกรันก็เอามือปิดจมูกเพื่อกันให้ลมออกแล้วดำลงไปตามเชือกแจ็คสเตย์จนกระทั่งถึงระยะ50ฟุตจึงหยุดตรวจดูออกซิเจนสำรอง3ถังที่ลูกน้องผูกเอาไว้กับเชือกแจ็คสเตย์อีกครั้ง ในเมื่อเห็นว่าถังออกซิเจนอยู่ในตำแหน่งของมันอย่างถูกต้องแล้วเขาก็ดำลึกลงไปอีกเรื่อยๆเข็มขัดถ่วงน้ำหนักที่คาดอยู่ทำให้ร่างของนักประดาน้ำฝีมือดีแห่งเมืองพัทยาดิ่งลงใต้น้ำอย่างช้าๆฟองอากาศผ่านท่อหายใจวิ่งเป็นระลอกเบื้องบน เข็มวัดความลึกกระดิกตัวตามเข็มนาฬิกาขึ้นไปเรื่อยๆ ตามความกดดันของน้ำที่เพิ่มขึ้นทุกๆฟุตต่อวินาที แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ที่ส่องทะลุผิวน้ำลงไปทำให้กรันมองเห็นความงดงามของธรรมชาติใต้ท้องทะเลอย่างถนัดชัดเจน ปลาเล็กใหญ่หลากสีว่ายผ่านไปเป็นฝูงฝูง สาหร่ายทะเลโยกตัวไปมาอย่างเชื่องช้าตามกระแสคลื่นใต้น้ำเล่นเอากรันซึ่งเคยเห็นความงดงามใต้ท้องทะเลมาบ้างแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ก็อดที่จะมองไปรอบๆตัวไม่ได้ ยิ่งลึกลงไปน้ำทะเลสีครามก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีตะไคร่น้ำแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เริ่มสลัวลง จนกระทั่งเงียบและวังเวงจนบอกไม่ถูก เข็มวัดความสูงกระดิกขึ้นไปที่ระยะ100ฟุต120ฟุต130ฟุตและ140ฟุตตามลำดับ สติสัมปชัญญะของกรันเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากถูกความกดดันของน้ำที่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา ตามหลักวิชาการดำน้ำที่อีวอนสมิธได้เขียนขึ้นไว้ได้บรรยายเอาไว้อย่างละเอียดว่า ลึกลงไป1ฟุตจากผิวน้ำความกดดันจะมีถึง 0.445 ปอนด์ต่อ1ตารางนิ้ว และคำนวณกันอย่างคร่าวๆในขณะที่140ฟุตที่กรันดำน้ำอยู่ในขณะนี้ ร่างกายของเขาจะต้องถูกความกดดันอันมหาศาลบีบถึง 62.100 ปอนด์ต่อ1ตารางนิ้วเลยทีเดียว คนธรรมดาสามัญที่ไม่เคยฝึกฝนการดำน้ำมาก่อนรับรองได้ว่าจะต้องหมดสติสัมปชัญญะเอาง่ายๆแต่นี่เป็นกรันพันน้ำลึกผู้ซึ่งมีชั่วโมงบินใต้น้ำนับไม่ถ้วน เขาจึงสามารถดิ่งลงไปจนกระทั่งถึงระยะ230ฟุตตามความยาวของเชือกแจ็คสเตย์ได้อย่างสบาย น้ำทะเลระดับ230ฟุตสลัวแต่สายตาที่มองผ่านหน้ากากออกไปก็ยังสามารถมองเห็นปะการังดำ 6-7 ต้นงอกออกมาจากโขดหินใต้น้ำได้อย่างถนัดชัดเจน ต่อให้เป็นนักดำน้ำฝีมือเยี่ยมขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อลงมาลึกถึงขนาดนี้มันก็เล่นเอาประสาทของกันเริ่มจะมึนชา หัวใจเต้นถี่ยิบแต่เขาก็พยายามตั้งสติอย่างเต็มที่ นาฬิกาข้อมือถูกยกขึ้นมาดูบ่อยครั้งสายตาสอดส่ายดูศพไปรอบๆด้านอย่างพินิจพิจารณา หลักการแพทย์ได้บ่งบอกเอาไว้ว่ามนุษย์กบทุกคนยิ่งดำน้ำลึกเท่าไหร่ก๊าซทุกๆอย่างที่สะสมอยู่ในร่างกายจะถูกความดันละลายเข้าไปในเส้นเลือดและเนื้อเยื่อมากยิ่งขึ้นทุกที และจะเปลี่ยนสภาพเป็นก๊าซไนโตรเจนอยู่ในเส้นเลือดต่อไป ก๊าซไนโตรเจนเป็นก๊าซที่ร่างกายมนุษย์ไม่ต้องการเมื่อร่างกายมนุษย์เก็บสะสมเอาก๊าซไนโตรเจนไว้มากๆแล้วจะเป็นอันตรายต่อระบบประสาทเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อมนุษย์กบเริ่มขึ้นผิวน้ำความกดดันจะลดลงตามระยะของระดับน้ำ ก๊าซไนโตรเจนที่สะสมอยู่ในเลือดก็จะไหลกลับออกมาโดยผ่านระบบการสูบฉีดของปอดอันตรายมันจะหยุดช่วงนี้ถ้าหากมนุษย์กบทะลึ่งขึ้นบนผิวน้ำจนความดันลดลงอย่างรวดเร็วแล้วการขับถ่ายไนโตรเจนออกจากสายเลือดก็จะเป็นอันตรายขนาดถึงหมดสติเอาง่ายๆดังนั้นมนุษย์กบทุกคนจึงต้องมีการปรับสภาพร่างกายณบริเวณใต้น้ำนับเป็นชั่วโมงชั่วโมงขึ้นไป เพื่อลดก๊าซไนโตรเจนจากร่างกายให้หมดก่อนที่จะขึ้นสู่ผิวน้ำ และนั่นคือต้นเหตุที่ทำให้กรันต้องใช้ถังออกซิเจนสำรองถึง3ถังผูกเชือกเอาไว้ที่ระยะ50ฟุต กรันหมอบนิ่งอยู่ที่พื้นทรายชั่วอึดใจ ภาพของฉลามทรายขนาด5ฟุต4ตัวที่กำลังว่ายช้าๆเกาะฝูงกันไปทางด้านขวามือทำให้เขาต้องขยับหน้ากากจ้องสายตาติดตามการเคลื่อนไหวของมันไป เพราะรู้นิสัยเจ้าฉลามนี่ดีว่ามันมักจะชอบป้วนเปี้ยนอยู่กับซากศพที่จะใช้เป็นอาหารสำหรับพวกมันได้ ผิดหวังเจ้าฉลามทรายทั้ง4ตัวว่ายเลยเข้าไปหลังโขดหินและไม่โผล่ออกมาอีกเลย กรันเริ่มออกว่ายค้นหาศพสามีของมิสโรสแมรี่อย่างช้าๆเป้าหมายก็คือโพรงซอกหินทางด้านซ้ายมือที่มองเห็นไม่ห่างไกลจากจุดที่เขาหมอบอยู่กับพื้นทรายเท่าใดนัก เชือกเส้นเล็กๆที่เขานำติดตัวลงมาจากเรือขมวดแน่นอยู่กับอุ้งมือซ้าย สายตาสอดส่ายอยู่ตามซอกโพรงหินไปตลอดทาง หลังจากค้นหาเกือบ10 นาทีเต็มๆประสาทของกรันก็ตื่นเต้นจนสุดระงับเมื่อมองเห็นตีนกบโผล่ออกมาจากซอกหินเข้าอย่างบังเอิญ ความดีใจทำให้กรันพุ้ยตีนกบว่ายเข้าไปหาโขดหินอย่างรวดเร็ว ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเมื่อมองเห็นศพนอนคว่ำหน้าอยู่ในซอกหิน ถังออกซิเจนแบบคู่ที่ติดอยู่บนหลังมีตัวอักษรภาษาอังกฤษสมาชิกดำน้ำแห่งฮ่องกงติดอยู่มองเห็นอย่างถนัดชัดเจน กรันพันน้ำลึกวางปืนฉมวกกับพื้นทรายและว่ายตรงเข้าไปดึงร่างที่นอนคว่ำหน้าอยู่ให้ขยับเลื่อนออกมาจากซอกหินแต่ไม่เป็นผลสำเร็จร่างดังกล่าวไม่ได้ขยับเลื่อนออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวเนื่องจากถังออกซิเจนข้างหนึ่งขัดติดอยู่กับแง่หินแน่นตึก จึงให้ศพไม่ไหลเลื่อนลงไปในระดับที่ลึกไปมากกว่านั้นอีก กรันเอาเชือกผูกล่ามแง่หินเอาไว้แล้วสอดมือเข้าไปใต้หน้าอกของศพพลางกดปุ่มนิรภัยให้ถังออกซิเจนหลุดออกจากหลังต่อจากนั้นก็ลากศพออกมาจากซอกหินอย่างทุลักทุเลพอพลิกศพหงายขึ้นมาดูหน้าเท่านั้น ประดาน้ำหนุ่มแห่งเมืองพัทยาก็ต้องเย็นยะเยือกไปทั่วทั้งไขสันหลัง เมื่อมองเห็นลูกดอกปักตึงแน่นอยู่ที่ชายโครงของศพดังกล่าวนั้นอย่างถนัดชัดเจน ชิบหายแล้วไอ้หมอนี่โดนฆ่าตายนี่หว่า กรันพึมพำอยู่ในใจเพราะก็เอื้อมมือไปดึงหน้ากากให้หลุดออกจากใบหน้าของนักประดาน้ำผู้เคราะห์ร้ายเพื่อจะดูหน้าให้ถนัดถนัด นับว่าเป็นความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่ศพไม่ได้ถูกสัตว์แทะกินสภาพของมันยิ่งทำให้กรันสังเกตลักษณะท่าทางและเค้าโครงของใบหน้าผู้ตายได้ถนัดถนีพอสมควร ฝรั่งสามีของโรสแมรี่ลินเป็นฝรั่งและเมื่อเห็นใบหน้าและหนวดสีทองที่ขึ้นอยู่ริมฝีปากอันซีดเซียวถนัดตาประดาน้ำหนุ่มแห่งเมืองพัทยาก็ต้องอุทานในใจเป็นคำรบที่สองแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าประดาน้ำคนไหนเป็นคนฆ่าสามีโรสแมรี่ลิน และใครคือเจ้าของลูกดอกปืนฉมวกที่ปลักตึงแน่นอยู่ที่ศพนั่น ในขณะที่กรันว่ายกลับมาปลดเชือกออกจากแง่หินเพื่อไปมัดศพเขาก็เกิดคำถามขึ้นมากับตัวเองหลายต่อหลายข้อ แต่เมื่อมาคิดว่าตัวเขาเองเพียงแต่เป็นลูกจ้างซึ่งมีหน้าที่งมศพแลกกับเงิน 40,000 บาทเท่านั้น กรันก็จำเป็นต้องเลิกสนใจปัญหาดังกล่าวไปอย่างสิ้นเชิง พอว่ายกลับไปเอาเชือกจะผูกกับข้อเท้าเท่านั้นประดาน้ำหนุ่มแห่งเมืองพัทยาก็ต้องเอี้ยวคอกลับมาดูเบื้องหลังโดยเร็วเมื่อได้ยินเสียงโลหะกระทบกันดังแว่วๆร่างของมนุษย์กบ3คนในชุดเสื้อยางสีน้ำเงินที่ว่ายรี่ตรงเข้ามาณบริเวณที่เขากำลังมัดศพอยู่ทำให้กรันอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้และยิ่งมองเห็นปืนฉมวกทั้ง3กระบอกของมนุษย์กบลึกลับดังกล่าวชี้เดเข้ามายังร่างของเขาเป็นจุดเดียวกันอีกด้วยแล้ว นักประดาน้ำหนุ่มมือเยี่ยมแห่งเมืองพัทยาก็เริ่มที่จะเดาลักษณะท่าทางอันไม่เป็นมิตรของมนุษย์กบลึกลับทั้ง3คนขึ้นมาทันที ปล่อยมือจากเชือกและพุ่งตัวเข้าไปหาปืนฉมวกตัวเองที่ทิ้งเอาไว้บนพื้นทรายซวยระยำหมาเพราะไอ้มนุษย์กบคนหนึ่งจากกลุ่มนั้นก็ดูเหมือนจะเดาความคิดของกรันออกเช่นกันพอเห็นกรันพุ่งตัวเข้าหาปืนฉมวกมันก็แตกกลุ่มออกมาสกัดนักประดาน้ำจากเมืองพัทยาทันทีมนุษย์กบทั้งสองคนโผล่เข้าไปถึงจุดที่ปืนฉมวกวางอยู่บนพื้นทรายพร้อมๆกันเล่นเอาชนกันโครมเบ้อเร่อทำให้ปืนฉมวกที่อยู่ในมือของมนุษย์กบลึกลับหลุดกระเด็นจากมือไปอย่างช่วยเหลือไม่ได้ กรันตั้งสติสัมปชัญญะเอาไว้อย่างมั่นคงมือข้างหนึ่งที่ตวัดออกไปคว้าหมับเอาที่เอวของมนุษย์กบลึกลับแน่นตึบ ส่วนมืออีกข้างเอื้อมมือลงไปดึงมีดซีฮันเตอร์จากซองพกหน้าแข้งขึ้นมาถือกระชับเอาไว้ในมือเหมือนกับสายฟ้าแลบ มนุษย์กบลึกลับปลายมือออกมาอย่างสเปะสปะกรันถือโอกาสพลิกตัวมนุษย์กบที่กำลังเสียหลักให้หมุนด้านหลังเข้าหาตัวพลางยื่นมือเข้าไปที่คอถังออกซิเจนแล้วก็ชากสายท่อยางที่ใช้สำหรับหายใจสุดแรงเกิด สายท่อยางหลุดติดออกมาอย่างทันควันกรันไม่ยอมปล่อยโอกาสทองให้ผ่านพ้นไปอีกแล้วมีดในมือตวัดควับเดียวสายยางด้านเมาส์พีทก็ขาดตามใบมีดห้อยร่องแร่งอย่างทันตาเห็น ออกซิเจนบริสุทธิ์ทะลักออกมาจากถังปะทะกับน้ำทะเลดังฟู่ ร่างมนุษย์กบลึกลับยกมือขึ้นคลำหาสายยางชุลมุนวุ่นวายไปหมด กรันทำท่าจะผละลงไปคว้าปืนฉมวกที่วางอยู่ใต้น้ำแต่มนุษย์กบที่โดนตัดท่อหายใจขาด กับตวัดมือขึ้นมากอดร่างของเขาเอาไว้แน่น ขนาดตัดท่อหายใจซึ่งนักประดาน้ำทุกคนถือว่าเป็นชีวิตของตัวเองขาดไปแล้วมนุษย์กบลึกลับผู้นั้นก็ยังไม่ยอมมือข้างหนึ่งดึงมีดออกมาจากซองพกแล้วจ้วงแทงกรันหวังแลกชีวิตให้ตายตามกันไปด้วยน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวกรันจ้วงแทงออกไปเกือบจะพร้อมๆกันและดูเหมือนทั้งสองจะมีลวดลายในการต่อสู้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเท่าใดนัก พอมือข้างที่ว่างทั้งสองคนตวัดขึ้นมาจับข้อมือข้างที่ถือมีดของแต่ละคนเอาไว้ได้ทันท่วงที ต่างคนต่างออกแรงดันมีดให้พ้นตัวด้วยพละกำลังที่ทุ่มอย่างสุดชีวิต แต่กรันอาศัยจังหวะและพละกำลังที่เหนือกว่าดันปลายมีดเข้าไปที่หน้าอกของคู่ต่อสู้ได้ก่อนปลายมีดซีฮันเตอร์ทะลุเสื้อยางเข้าไปจนมิดเลือดทะลักออกมาเป็นสาย ร่างที่กำลังกอดกันอยู่พะงะดิ่งลงไปลงพื้นไปอย่างช้าๆบัดดลนั่นเองวัตถุมีคมชนิดหนึ่งก็ถูกทิ่มเข้ามาที่ชายโครงทั้งสองข้างของกรันจนรู้สึกเจ็บแปลบ ความตกใจทำให้เขาเอี้ยวคอไปดูก็ปรากฏว่ามนุษย์กบอีกสองคนที่เขาลืมไปอย่างถนัดใจ ได้ว่ายเข้ามาเอาปลายลูกฉมวกซึ่งขึ้นสายเอาไว้เรียบร้อยแล้วจี้ประกบอยู่ณบริเวณชายโครงทั้งสองข้าง จนเขาไม่มีโอกาสที่จะขยับตัวได้ทัน นี่เขาถูกบังคับให้ยอมจำนนแล้วหรือนี่